สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะฝึกโยคะ 3 ท่าง่ายๆ ที่เน้นการกระตุ้นและการปรับสมดุลของจักระที่ 3 หรือ Manipura Chakra จักระนี้เป็นศูนย์รวมของพลังงานภายในที่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจ การควบคุมตนเองและการลงมือทำ การฝึกโยคะด้วยลมหายใจที่ต่อเนื่องและการจัดระเบียบร่างกายอย่างเหมาะสม จะช่วยกระตุ้นพลังงานบริเวณหน้าท้อง และส่งผลต่อสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ ท่าในโยคะในคลิปนี้จะออกแบบมาให้เหมาะกับทุกระดับผู้ฝึก โดยเน้นความปลอดภัย ความมั่นคง และการตระหนักรู้ในร่างกายตนเองเป็นหลัก หากพร้อมแล้ว เรามาเริ่มไปด้วยกันเลยค่ะ เราไปเริ่มกันที่ท่าแรกค่ะ เริ่มต้นด้วยท่ายืนเตรียมเข้าสู่ท่า Utkatasana หรือท่าเก้าอี้ ให้เรายืนอยู่บนสุดของเสื่อยืนตัวตรง เท้าชิดติดกันหรือห่างกันเล็กน้อย ตามโครงสร้างของสะโพก กระจายน้ำหนักลงฝ่าเท้าทั้งสองข้างอย่างเท่ากัน หายใจเข้าลึกๆ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ฝ่ามือหันเข้าหากัน ไหล่ผ่อนคลายไม่ยกสูง หายใจออกค่อยๆงอเข่าช้าๆ ย่อตัวลงเหมือนนั่งเก้าอี้ที่ไม่มีอยู่จริงค้างท่านี้ไว้ในท่า Utkatasana ให้เราเช็คร่างกายค่ะ ในการทำท่า Utkatasana หัวเข่าจะต้องไม่เลยปลายเท้า กระดูกสันหลังยาวขึ้นไม่แอ่นหลัง หางกดลงเล็กน้อย เก็บท้องเข้าสูบสะดือเข้าไปข้างใน สร้างพลังจากแกนกลางลำตัวหายใจเข้า ค้างอยู่ในท่านี้ประมาณ 5 ลมหายใจ เมื่อไหร่ที่เราหายใจเข้า เราจะรู้สึกถึงความมั่นคงของร่างกายโดยเฉพาะต้นขา พยายามสูบหน้าท้องให้ลึกๆ เก็บหน้าท้องเข้าไปข้างใน หายใจออกพยายามกดก้นลง และหัวเข่าต้องไม่เลยปลายเท้า นับ 5 4 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆกลับมาอยู่ที่ท่ายืนค่ะ จากท่ายืนให้เราพาแขนของเราแนบชิดติดกับลำตัวเพื่อเราจะเตรียมตัวทำท่า Navasana หรือท่ายืนค่ะ จากท่ายืนหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงมาที่ท่า forward fold ผ่อนคลายหลังผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งยืดกระดูกสันหลังตามองตรง ยืดหน้าอก หายใจออกค่อยๆพับตัวลง จากนั้นจากท่าพับตัวลงเราค่อยๆงอเข่า พาลำตัวลงไปนั่งที่กลางเสื่อโยคะเลยค่ะ เพื่อเราจะเข้าสู่ท่า Navasana ชันเข่าขึ้นมาทั้งสองข้าง ขาชิดติดกัน เขม่วหน้าท้อง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอนตัวเล็กน้อยไปทางด้านหลัง ถ้าใครรู้สึกว่ารักษาสมดุลยังไม่ค่อยดีสามารถใช้มือทั้งสองข้างช่วยประคองหลังเข่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ หายใจเข้าเมื่อเราเอนตัวแล้วหายใจออก พยายามยกสองขาขึ้นจากพื้น จากนั้นค่อยๆหาสมดุลของร่างกายค่ะ พยายามรักษาหลังให้ตรง กระดูกสันหลังต้องยาว หายใจเข้าเขม่าหน้าท้องเป็นการช่วย protect แนวกระดูกสันหลัง หายใจออกปล่อยมือยืดแขนไปข้างหน้า สามารถงอเข่าหรือเหยียดตรงได้ ตามความสะดวกและความแข็งแรงของร่างกายค่ะ จากนั้นพยายามใครงอเข่าให้เช็ค หน้าแข้งขนานกับเสื่อ หายใจเข้า พยายามรักษาแนวกระดูกสันหลังให้เป็นเส้นตรง พร้อมกับเขม่าหน้าท้อง หายใจออก แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงไปทางด้านหน้า ในระหว่างที่เราหายใจ ให้เรารับรู้ถึงความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว รวมถึงหน้าท้องของเรา พลังจากภายในสู่ภายนอก หายใจเข้าและหายใจออกขยายหน้าอกผ่อนคลายไหล่ เก็บท้องพยุงตัวด้วยกล้ามเนื้อแกนกลางไม่ใช่การเกร็ง ในท่านี้ ท่าเรืออาจจะไม่สวยถ้าเรายังไม่ค่อยแข็งแรง หากเมื่อยให้ใช้ปลายนิ้วแตะพื้นเบาๆเพื่อรักษาสมดุล ความมั่นใจและพลังควบคุมของตนเอง ค้างไว้ที่ท่านี้ประมาณ 3 ลมหายใจค่ะ ในขณะที่เราค้างอยู่ท่านี้พยายามรู้สึกถึงความแข็งแรงของร่างกาย เขม่าหน้าท้องอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ใช่การเกร็งหายใจเข้า และหายใจออก เปลี่ยนท่าค่ะ เราไปต่อที่ท่าสุดท้ายค่ะ ท่าโบโพส Dhanurasana หรือท่าคันธนู ในท่านี้เราจะได้จักระที่ 3 และจักระที่ 4 เลยค่ะ เป็นการเปิดหน้าอกและกระตุ้นพลังใจและความมั่นใจ ให้เราพาตัวของเรานอนคว่ำไปบนเสื่อ วางหน้าผากแตะพื้น มือวางข้างลำตัว ฝ่ามือหันขึ้น หายใจเข้า งอเข่าขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วใช้มือจับข้อเท้าด้านนอก หายใจออก ค่อยๆยกหน้าอกหัวเข่าและต้นขาขึ้นจากพื้นพร้อมๆกัน ดึงข้อเท้ากลับเล็กน้อยเหมือนคันธนู มองตรงไปข้างหน้า หรือเลื่อนสายตาไปที่ระหว่างคิ้ว หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ให้รู้สึกถึงการเปิดหน้าอกและความแข็งแรงที่ช่องท้อง อย่าให้เข่าถ่างออกกว้างเกินไปให้ชิดประมาณสะโพก เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเจ็บหรือฝืนให้คลายท่าได้ตลอดเวลา ค้างอยู่ท่านี้ประมาณ 5 ลมหายใจ ท่านี้จะเป็นการเปิดหน้าอกกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และพลังงานบริเวณช่องท้อง ท่านี้จะเป็นการปลุกไฟภายในเพื่อเพิ่มพลังของจักระที่ 3 สามารถลดความเครียดและความเฉยชา สร้างความกล้าหาญ โดยเฉพาะท่าเปิดอกจะเป็นการกระตุ้นจักระที่ 4 ค่ะ หายใจเข้า ดึงข้อเท้าขึ้นอีกครั้ง หายใจออกคลายท่าค่ะ 3 ท่านี้เป็นการฝึกโยคะเพื่อปรับสมดุลของจักระที่ 3 Manipura Chakra เราจะเริ่มจากท่าเก้าอี้ Utkatasana เป็นการช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลาง เพิ่มความมั่นคงของลำตัวและเสริมสร้างความตั้งมั่นทั้งร่างกายและจิตใจ ต่อด้วยท่า Navasana คือท่าเรือ ท่านี้จะเน้นการสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหน้าท้องโดยตรง สุดท้ายคือท่า Dhanurasana หรือท่าคันธนู ท่านี้ได้ทั้งจักระที่ 3 และ 4 เลยค่ะ การเปิดบริเวณหน้าอกคือจักระที่ 4 หน้าท้องและลำไส้จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร พร้อมทั้งส่งเสริมการไหลเวียนของพลังงานบริเวณช่องท้อง ทั้ง 3 ท่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย แต่ช่วยกระตุ้นและปรับสมดุลจักระที่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจ การตัดสินใจ และพลังภายในของเราอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ ขอบคุณที่ร่วมฝึกในคลิปนี้นะคะ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ Namaste.